สวัสดีครับวันนี้อยู่กับดีเจข้าวนะครับแล้วก็อยู่กับดีเจพี่บาสด้วยนะครับผมวันนี้เรามีศิลปินมาเยี่ยมนะครับนั่นก็คือวง The Richman Toy นั่นเอง
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้มีอะไรมาฝากเรากันครับ
อยู่ในนี่ครับอยู่ในนี้ครับก่อนออกให้หน่อย
ยังไงผมจะ
คืออะไรครับ โอ
เนี่ย
้
ล่ะ
นี่มันมายากลของเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์หรือเปล่าเนี่ย
ผมก็ไปเรียนมายากลกันมาอ่ะ
ก็คืออัลบั้มใหม่ของพวกเราอะฮะ ก็คือ
The Richman ไทยครับ
ใช่ฮะ The Richman ไทย
หน้าปกเป็นรูปถั่วงอกนะครับ
ถั่วงอกครับ
ใช่
สามารถเอาถั่วงอกออกมาได้ด้วยอยู่
ใช่
อืม
ในจานนะครับ
ในนี้ก็มีแผ่นซีดีของเราอยู่
เราอยู่
จริงๆถั่วงอกนี่เราสื่อถึงความเป็นไทยครับ
อ๋อ
เพราะว่าถั่วงอกเนี่ยเป็นอาหารที่อยู่ในอาหารหลาย ๆ อย่างของคนไทยอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว
ครับ ลาซานญ่า
ลาซานญ่าไม่มี
<laughs>
<laughs> ขนมจีนหรือว่าแบบผัดไทยอะไร
อ่า
ไทยอะไรอย่างนี้
พวกนี้ครับใช่
ถ้าคุณขาดไปวันหนึ่งคุณรู้สึกแปลกๆไหม
ใช่รู้สึกแปลก
รู้สึกแปลกๆถ้าขาดไป
คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะขาดความกรอบไปเลย
อืม
มันจะมีแต่เส้นกับลูกชิ้นที่มันนุ่มๆนะฮะ
แต่วันนั้นถ้าเขาลืมใส่มาคุณจะรู้สึก
ครับ
ๆใช่ครับก็เหมือนความเป็นไทย
ก็แปลกไปเหมือนความเป็นไทย
ที่อยู่รอบตัวเราทุกคนใช่ครับ
ที่เราหลงลืมไป
แต่ลืมนะแต่จริงๆทุกคนก็รู้สึกแหละว่ามันมีความเป็นไทยอยู่ทั่วๆเพราะ
แบบว่า
ครับ
ฉะนั้นพวกเราก็เลยเอาความเป็นไทยเนี่ยหยิบยกมาใส่ในทุกๆเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม
อืม
The Richman ไทยครับ
อืม
ถ้าเกิดคุณใส่ซีดีเข้าไปเนี่ยตั้งแต่เพลงแรกเลยถ้าเกิดตั้งใจฟังมันจะสนุกไปกับพวกเรานะมีจังหวะโจ๊ะๆมี
อืม
เพลงช้า
ความเสดิร์ดมีเพลงช้าที่
มีเพลงรัก
กึ่งๆจะเป็นเพลงรักแล้วก็มีความเป็นลูกทุ่งด้วย
ใช่ ใช่
ครับก็ น่าสนใจมาก
ถูกต้องนะครับผมนะฮะแล้วเห็นว่าวันนี้เนี่ยมีเพลงมาแนะนำเราไปด้วย
ครับ ครับ
ใช่แล้วครับ
เพลงอะไรครับ
เมื่อกี้แนะนำเพลงธิดาประจำอำเภอครับ
ครับผมนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นซิงเกิลต่อไปไหมหรือว่าแค่มาให้ฟังเฉย
น่า จะใช่ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นครับ
ๆอ๋อ
น่าจะเป็นครับเพราะว่า feedback ก็ค่อนข้างดีด้วยในYouTube หรือว่า Facebook นะครับ
ครับผม
เป็นเรื่องที่ดีมาก
เดี๋ยวยังไงถ้าส่งซิงเกิลแล้วก็คงจะเอามาให้ชาว SEED
ได้ฟังอีกที
ได้ฟังเต็มๆแล้ว
ครับแน่นอนหลังจากเพลงเก๊กที่ตอนนี้เป็นไงฮะขึ้นอันดับหนึ่งไป
ขึ้นอันดับหนึ่งไปแล้ว
โอ้ต้องขอบคุณชาว
อ่า
SEED ทุกๆคนด้วยนะครับ
ยินดีครับผม
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับวันเสาร์นี้นะครับผมวง The Richman Toy ก็จะขึ้นเวที SEED Show ของเราด้วยนะครับก็เตรียมตัวกันไปมันกันได้นะครับชาวราชบุรี
ใช่แล้วนะฮะข้าวนี่ลงทุนแต่งตัวมาเพื่อให้เหมือนกับพี่เขาเลยนะ
เหมือนกันจริง
เออพี่น้องหรือเปล่าฮะเนี่ย
เออว่ะ
ใช่กันแต่ผมว่าเขาลืมใส่ถุงเท้านะ
นะฮะ เออข้าวนี่ดูเหมือนเป็นแบบเด็กนักเรียนประจำอำเภออะไรเงี้ยโรงเรียนแบบโรงเรียนประจำอำเภอนะ
ครับผม
เออ
ฮะดูเข็มขัดกากีด้วยนะครับโอเคครับผมนะฮะใครที่อยากจะติดตาม
กากี
The Richman Toy สามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับ
www.facebook.com/therichmantoy นะครับแล้วก็ www.facebook.com/smallroommusic หรือว่า www.smallroom.co.th
smallroom.co.th
นะครับ
โอเคครับผม
ก็เข้าไปคุยทักทายกันได้ดูตารางโชว์กันได้ครับครับผม
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ The Richman Toy กับอัลบั้ม The Richman ไทยมากๆด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
เพลงจากเมืองกลิ่นควันลอยอบอวนอยู่ในนั้น เพลงจากใจกลิ่นโคลนและสาบควายเธอไฟฟ้า